ว่ารู้จักแล้วก็ชื่นชอบอะนะคะ
ชอบเหมือนกันนะชอบเหมือนกันค่ะ
แต่ทำไมน้องถือสองอัน
ก็ได้2 รางวัล
โอ้โหนะคะอ่ะถือว่าเป็นปีทองของน้องอีกคนหนึ่งนะคะ
นะ
เดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าว่าจะรู้สึกยังไงในฐานะที่เป็นตัวแทนด้วยนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ น้องปันปันคว้ารางวัลอะไรบ้างคะ
ได้รางวัล สื่อสร้างสรรค์สุขภาพจิตนะคะ แล้วก็รางวัลเกียรติยศรับรางวัลนี้ติดกัน 5 ปีสำหรับ GMM ไทยคลับค่ะ
อ่า ค่ะแล้วนี่รางวัลนี้ล่ะคะ
ก็นี่แหละค่ะรางวัลสื่อสร้างสรรค์สุขภาพจิต 5 ปีติดต่อกันนะคะ
รู้สึกดีใจไหมคะ
ก็ดีใจแทนทางค่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าหนังเขาดีมากเลยค่ะก็เลยได้รางวัล
โอ้นะคะ โดยเฉพาะหนังที่น้องปันปันเล่นนั่นก็คือเรื่อง
รัก7 ปีดี7หนค่ะ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้ก็เราเป็น part เด็กเนาะ
ใช่ก็เป็นหนังที่แบบ ดูแล้วลื่นเริงอะค่ะ เรียกว่าอะไรดูแล้วไม่หดหู่อะค่ะ ดูแล้วแบบสุขภาพจิตดีขึ้นใครที่แบบ เศร้าๆไปดูก็ยิ้มหัวเราะกันออกมาจากโรงอย่างนี้ค่ะ
จะได้หน้าตาสดใสเหมือนน้องปันปัน
ใช่
ปันไม่เจอนานเลย
<laughs> นานมาก
ทำไรอ่ะ
เรียนหนังสือ
เรียนอยู่ปันเรียนอยู่ชั้น
ม.4 ค่ะ
ม .4 ปิดเทอมไหมคะตอนเนี้ย
กำลังจะปิดแล้วค่ะ
ยังไม่ปิดหรอ
ยังไม่ปิดเลยค่ะ
ตายละทำไมปิดไม่เหมือนคนอื่นนะน้องปัน
ใช่หนูปิดคนอื่นเปิด
เอาหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูจะมีเพื่อนเที่ยวเล่นปะ
แต่ไม่มี
ไม่เป็นไรเนาะค่ะหลายคนถามถึงงานแสดงแหละว่าปันปันจะมีงานแสดงต่อไหมคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวมีหนังกับซีรีส์ออกค่ะ
อ๋อค่ะฮอร์โมนปะ
ใช่ค่ะก็พูดถึงเรื่องฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นซีรีส์ออกทางช่อง GMM1 นะคะ ช่วงเดือนนี้แหละค่ะประมาณกลางๆเดือน
ค่ะพฤษภาคม
ค่ะพฤษภาคม
ค่ะในเรื่องก็รับบทเป็นสาวเซียว
ไม่เสียเป็นวัยรุ่นทั่วไปธรรมดาค่ะ เดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันเองนะคะโปรโมทกันเต็มที่
ว่าจะคู่ใครอะไรไงเนาะ
ใช่สลับคู่ไปสลับคู่มาเลยค่ะ
ค่ะไม่เจอเพื่อนๆนักแสดงเลยช่วงนี้รู้สึกไงบ้างคะคิดถึงไหมอ่ะ
คิดถึงนะซีรีส์หายไปนาน
อ๋อ ฮอปเทิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่หายกันไปประมาณเดือนนึงแล้วอะค่ะ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวก็จะเริ่มกลับมาใหม่แล้วค่ะ เพราะว่า
ปิดเทอมแล้ว
โปรโมท ปิดเทอมแล้วแต่คนอื่นเปิด
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวค่ะแต่พูดถึงว่ามีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ
หลังจากนี้มีข่าวกับพี่เซนตอนนี้เป็นไงบ้างเจอกันอยู่ไหม
ไม่เจอเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีโสด
โสด
เรียน
หนูก็เด็กอยู่หนูคนโสด
เดี๋ยวอยู่นี่ค่ะ
ค่ะแล้วก็น้องกับพี่ก้าวยังได้เจอกันอยู่ไหมคะ
ไม่ได้เจอแล้วค่ะ หลังจากถ่ายหนังจบไปนานแล้ว
ค่ะ นานมาก
นาน2 เดือนแล้วค่ะ ประมาณ
เดือนค่ะค่ะ
เดือน2 เดือนแล้วค่ะ
มันจะมีแฟนคลับส่วนหนึ่งอยากให้เป็นแฟนกันกับพี่ก้าว
น่อแค่แต่งกันในหนังก็พอนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าต่างคนก็ต่างอายุน้อยแล้วก็เรียนหนังสือกันอยู่ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เจอกันด้วย
ค่ะถ้ามีหนุ่มมาจีบน้องปันว่าไงบ้าง
นอ
มีไหม
ไม่มี
เขาเด็ก
โสดใช่ค่ะ
ค่ะถ้าตัดภาพไปทีน้องปันปันจะเป็นเด็กนักเรียน เดินเล่นอยู่ม.4 มัดแกะไหม
ใส่แว่น ไม่ ใส่แว่น
ใส่แว่นอ่ะค่ะฝากถึงขอบคุณหน่อยค่ะกับรางวัลนี้
ค่ะ ก็ขอบคุณ
ขอบคุณคนดูด้วยแหละที่แบบสนับสนุนกันมา
คนดูทุกคนที่คอยสนับสนุนนะคะคอยสนับสนุนหนังให้ได้รับรางวัล happy ในการดูหนังนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการทุกคนที่เลือกให้รัก7ปีดี7หนได้รับรางวัลนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นชูรางวัลนะ
อ่ะนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องปันปันนะคะทำไมพอชื่อมาแบบเหมือนดาราที่เกิดพร้อมๆกันอย่างน้องปันปันลูกพี่แหวนก็ปันปันพี่จำแบบเนี้ยนะคะ
อืม อืม สลับกันไปทั่วเลยทีนี้ตอนนี้
แต่ต้องบอกว่าปันปัน GTH ก็จะรู้ว่าเป็นปันปันสุภัตตา
อ่า ค่ะ